Three, two, one.
ส่งงานนะครับ All New 1.9 2020 เดิมๆนะครับคันนี้ เดิมทุกอย่างกระป๋องวิเกตก็เดิมนะครับ จัดรีแมปสเต็ป1นะครับ รถบ้านขับสนุก คันนี้มีฟังก์ชันจอดเบิ้ลไม่มีควันด้วยนะครับ ใหม่ๆเลย 2020 จอดเบิ้ลไม่มีควันครับ ไม่มีควันหน่อย โอเคครับ เอาใส่เกียร์ ใส่เกียร์ อันนี้ใส่เกียร์มีควันนะครับ โอเคครับ เสียงเปลี่ยนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนวิ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ